สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ้ลึกมากเลยห้องน้ำลึกมากเลย
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะก็มาตั้งนานแล้วแหละก็
ครับเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยจะทำอย่างนี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซีที่ว่ายัง
ไปเอาหาง
ในซิงค์แล้ววะ
ไงเนาะ
หวานจระเข้มาใส่
นะครับ
ซิงค์ไหน
ขา
นี่
โดนท่อดาด
ทุกท่าน
ไอ้ด่า
ท่อดาด
ด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูด้านนี้นะประตูด้านนี้
เจ๊ ขาวัน
อืม
นะครับ
โอ้
ประตูอยู่ด้านนี้ส่วนตรงนี้เนี่ย
นึกว่าอะไร ขา
พี่บ่าว
จะเป็น
ไปที
มาว่าขาเหรอ
หน้าต่างนะท่านผู้ชม
อืม
ร่อนใส่น้ำเหรอ
นะ
อืมใช่
ตรงนี้
ทำไมต้อง
เตรียมผสม
เป็น
ร่อนใส่น้ำ
ปูน
ประตู
ปกติใช้
ร่อน
ตรงนี้เป็น
น้ำป่ะ
ซะ
หน้าต่างนะฮะ
ไม่ที่ร่อนตอนนั้นมันไม่ใส่น้ำมันง่ายกว่านะ
ตามนั้นเนาะ
ฮะ
มันร่อนง่ายกว่านะไม่
คุณพ่อก็
เดี๋ยว
ใส่น้ำอ่ะ
เดี๋ยว
ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม
โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่า
ฮะ
เดี๋ยว
นี้นะฮะสวัสดีครับ
เออจริง โม้ทำไมอ่ะ
ไอ้ไม่
ร่อนใส่น้ำมันยากนะ
ทรายทรายแห้งเหรอ
มา
ทรายแห้งอันร่อนง่าย
เออ
เออโจเดอร์นู่นเลย
เอา เอาที่น้ำทิ้ง
เหรอ
ไม่นี่ได้แต่มันมันจะมันจะเร็วกันอ่ะมันก่อยาก
เหรอ
แต่อันนี้มันง่ายกว่าจริง เอาไอ้ถือไอ้ทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวทิ้ง
เออเอาไหม มันแบบนี้มันง่ายกว่าแต่มันจะน้ำมันจะ เยอะเกินที่น้ำออกยากอ่ะ
อืม
เอาเออเพราะว่า
ว่าทันทอดบ่ โอ้
อร่อยนะครับ
เออเพราะว่าเอาไม่มีน้ำดีกว่าเนาะ ไปใส่มา แข่งก็เอาทิ้งเลยมันต้องมันต้องเอาไปใกล้กัน
ใส่ เออ
เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวเลย
เอาให้มัน ใส่แห้งไงเราเราเราแห้งได้อยู่
มา
คนเบื่อมือถือเหลือเกิน
อืม
เออ
เละกิเละจอดรถมาลุย
เอาขามัน
ขาบาดเจ็บ
อ้าว โดยดื่มเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะขา เกิดท่อดาดขาขาเปื่อยหมดเลย เหลือแต่กระดูก
มันไม่เปื่อยพี่บ่าวอย่าพูดให้น่า
เหลือแต่กระดูก
ค่อยเอาอันนี้โปะแล้ว
มา ไม่อยู่หรอก
จะจะทำคนเดียวเลยเหรอ
ตัดขาแล้วนะ เออ
ไม่ตัดขาหรอก พูดให้กลัวอยู่แล้ว
ตัดขาทิ้งหมดเลย
ล่าสุดพี่บ่าวบอกว่าจะโดนตัดขา
อืมนะ เอาอีก นี่เอิร์ธมาทำงาน วันนี้ปวดแขน ผมรู้ว่าปวดแขนเพราะอะไรรู้อยู่แต่ไม่อยากพูด
ก็แย่แล้ว
เออ
มันปวดในกระดูกเนาะมันไม่ได้ปวดกล้ามเนื้อมัน
เออทำอะไรทำเบาๆทำแรงเกิน เออพอไหมพอ เทปออกเปล่า ไหนอ่ะเบิ่งไงดีเว้ย
ผมบอกแล้ว ก็
โชว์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 
มัวใช้วิธีโบราณอ่ะ
อืม อืม เรื่องไงอ่ะหนักมาก ให้เอิร์ธให้เอิร์ธให้พูดแคนก่อน อืม อืม เออ วันนี้กรอบล็อกนะล็อก กันห้องด้วยแล้วก็ก่อ รอบตัว วันนี้ต้องรอที่พื้นก่อน
ดีปะ
ไอ้เยอะคุณก็ได้ อ่า แก้ว
แจว
แก้ว
แจว
โอ้ดีเว้ยดู โอ้ดีเนาะ
อือฮึ
มันแห้งไง
ก็ใช่ไง
ถ้าเปียกเปียกต้องใช้น้ำ
ใช่แล้วมันก็
นี่ทำที่พื้นเลย
ใช่
เดี๋ยว
ดีปะ
เอออีกครั้งนึง จบนึงจบเออง่ายดีว่ะ ไม่น่าเลยเรา
แล้ว
แต่มันเออไม่บอกไม่รู้เลย เออสุดยอดเลย
พี่บ่าวบอกว่าไม่น่าเลย
อืม เออเก่งอยู่เลย
เก่งอยู่แล้ว
อืม
ระดับเอิร์ธ
เราเออทุกอย่างปวดแขนก็ทำอะไรทำอะไรเลยนะ เบาบ้าง อีกอีก
เดี๋ยว
อีก แก้ว โอ้โห มือก่อร่อนนะกลัวมีหิน เราจะก่อง่าย เนาะ เอ้ยบอกนะ
ฮะ
เอ้ยบอก
ผมบอกอีกแล้ว
เออไปแล้วเอาปูนมากี่ทีแล้วดูก่อน
ไม่รู้
โอ้ห้าทีเองพอดีเลยพอดีผสมเสร็จ
คลิปนี้พอดีผสมเสร็จ
เออ
พี่บ่าวบอก พี่บ่าวเผยแบบนี้
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มาจนตกใจเนาะ
เอ้ย เฮ้ย เออ
โอ้ยไม่ใช่หมาเยี่ยวใส่กระเป๋าแล้วบ่
เออนี่เลย
เออ
อ่ะลง ปิดจมูกสม เดี๋ยวสมครึ่งโลทะเลก็ค่อยหมักน้ำไว้ สักสามชั่วโมง
ฮะ
เล่นเยอะ เอาคุยเขากันก็ปีจมูกปีจมูกให้เรียบร้อย เออเพื่อปลอดภัยของร่างกายเรา เออ เออเป็นนี่หว่า ไอ้ทั่วๆให้เข้ากัน เออนั่นแหละดีแล้ว เออ สวยสวยสวย เออ มุมมุมมุมให้เคลียร์ไม่มุมเคลียร์หมดแต่มุมให้เข้าไว้หมด
โอเค คลิปนี้ก็
โอเค
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ